สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วัน <laughs> วันที่หกพี่น้องวันจักรี ก็ได้แกะกล่องเจ้า LEGENDER มาครับ LEGENDER สองจุดสี่ แล้วก็มาถึงบ้านแล้วครับ มาถึงบ้าน ก็ได้จอดไว้ จอดไว้ที่หน้าบ้าน หรือว่าที่ร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟหน้าบ้าน นี่ครับ มีกาแฟปังสดนะครับ อยู่บ้านกรวด กาแฟมุมปลูกต้นแผ่บารมีครับหน้าบ้าน แล้วก็ขายกาแฟปังสด ปังเย็นโกโก้ บิงซู ชานมไต้หวัน กาแฟปั่น กาแฟร้อนมีหมดครับ จอดไว้ตรงนี้เลย LEGENDER นะครับ สองจุดสี่ แล้วก็จะมีเจ้าสี่ประตูนะครับ ที่เป็นคู่หู นี่ครับ อีกคันหนึ่ง ไปถึงไหนถึงกันนะครับ ถึงไหนถึงกันเลย ตัวนั้น สองจุดห้า VN Turbo ครับ ตัวนี้ สองจุดสี่ นะ สองจุดสี่ เป็นเครื่อง Common Rail สี่สูบ Common Rail จะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ สองจุดสี่ จะมี สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด ตัวนี้ธรรมดานะครับ เกียร์ออโต้แต่ว่าไม่ใช่โฟร์วิน เพราะว่าผมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ลงบอที่ว่าต้องใช้โฟร์วินนะครับ ก็เลยเอาแค่ สองจุดสี่ มาดูชุดแต่งครับนะ แหมชุดแต่งนี่มาถึงบ้านเนาะเดี๋ยวให้ดูบ้านชาติเจริญทรัพย์หน่อย หน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ จะปลูกต้นแผ่บารมี ถ้าท่านใดมานั่งนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ผ่านมา ก็มานั่งได้นะครับ ในบ้านแล้วก็จะมีต้นไม้เล็กใหญ่ <laughs> อ่ะขยับไปหน่อยนี่ครับ ต้นไม้เล็กต้นไม้น้อย <laughs> นี่ครับ มานั่ง อ่า จวดได้พี่น้องนะนั่งจวดได้ นั่งจวดได้นะครับ ที่หน้าบ้าน มีต้นไม้สวยๆปลูกไว้รื่นรมดีครับรื่นรมนั่งสบายอ่ะ มาไล่ LEGENDER ครับ สองจุดสี่ แกะมาร้อนๆมาถึงบ้าน ชุดแต่งนี่ อ่า สเกิร์ตหลังครับสเกิร์ตหลัง สเกิร์ตหลังก็จาก V-Shop นะครับสั่งจาก V-Shop แล้วก็ตัวรอง ตัวรองนี่ครับสั่งจาก V-Shop เหมือนกัน อ่า แล้วก็สเกิร์ตหน้า แล้วก็แม็กครับนะ แม็กใช้ของเลนโซ ขอบยี่สิบนี่ครับ ขอบยี่สิบตัวนี้ V-Shop นะครับ V-Shop วิภาวดีสามสิบสามลดให้ลดให้พี่น้องอยากสั่งก็สั่งได้นะครับ อ่าผมซื้อ ตกที่ประมาณ สี่นะครับสี่แม็กดี ประมาณ สามหมื่นหกร้อย นะครับ สามหมื่นหกร้อย ก็ถือว่าได้ถูกนะครับถ้าถือซื้อแถวบุรีรัมย์หรือว่าแถวอีสานน่าจะแพงกว่านี้ ตัวนี้ตกประมาณ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ด นะประมาณนี้ นะครับ ต่อวงแล้วก็ตัวสเกิร์ต หลังนี่ก็ หน้าหลังนี่ตก หมื่นห้าพัน ครับ ตัวนี้ สองพัน กว่านะครับ ตัว กันรอยนี่ครับอืม ยังเหลือชุดไฟครับไฟตรงนี้ ไฟนี้น่าจะ สองพัน กว่า นะ อืม อ่า ก็ สเกิร์ตหน้าเหลือ มีพรมครับพรม อ่ะเดี๋ยวจะให้ ให้น้องเขามาเปิดท้ายให้ ให้เปิดท้ายให้นะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะ แต่งสเกิร์ตนี่ครับนะ อ่าอ่าข้างหน้านี่ แล้วก็ติดฟอร์จูนครับฟอร์จูเนอร์ ตัวนี้ของแท้จากศูนย์นะครับ ของแท้จากศูนย์เลย ถือว่า จับแม็กนี้มาใส่ก็จะดุดันขึ้นนะครับดุดัน แม็กเก่ายังอยู่พี่น้องแม็กเก่ายังอยู่ แม็กเก่ายังอยู่โอ้ใครจะไทยกับสารมาเด้อใครสกินบิงซูก็มาครับนะ ผ่านมาจากกรุงเทพก็แวะได้ นะครับ แม็กตัวนี้ แม็กเก่ายังอยู่ในบ้านครับ อาจจะเอามาใส่ อ่า VN Turbo ครับนะ มาใส่คันนี้ นะครับ ว่าจะเอายี่สิบมาใส่ ใส่สี่ประตูคันนี้ครับตัวนี้ก็ สองจุดห้า คันนี้ออกมา เจ็ดปีครับนะ เจ็ดปียังเดิมๆอยู่ ก็ใช้ดีครับใช้ดี ไปเหนือล่องใต้ได้หมดครับ ไปเชียงใหม่เชียงราย สงขลาไปหมดเลยครับ นะครับถือว่า พาชาติเจริญทรัพย์ไปทุกที่ ไม่เกเรครับไม่เกเรตอนนี้วิ่งสองแสน สองแสนหนึ่งหมื่นกิโลครับนะ ถือว่าเยอะ แล้วก็เอา เอาน้องมาช่วยครับ อีกคันหนึ่ง เพื่อจะ วิ่งงานนะครับหรือว่า จริงๆรถก็ให้ความสะดวกสบายเรา ไปไหน มาไหนก็ ไปได้ครับนะ ไปได้หมด ผมเปิดร้านกาแฟด้วยครับร้านกาแฟ ร้านกาแฟเล็กๆแล้วก็นี่ครับ มีบิงซูมี ถ่ายเอกสารด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมพาดูภายในหน่อย นี่อาจจะมืดหน่อยนะ สองจุดสี่ ครับออโต้ธรรมดา อาศัยว่าแต่งรอครับอ่ะพรม ไม่ยังไม่ได้แกะเลย นี่ครับพรม อ่ะพรมซื้อตัวนี้สั่งมา จากอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นอ่าพรม พรม หก ดี หก ดี Thailand นะครับเป็นเพจพี่น้อง อ่าต้องการก็นี่ครับ จะ อย่างนี้เลย อ่าเย็บมาให้เลยครับเราสั่งรุ่นรุ่นไหนก็สั่งได้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาไม่แพง อยู่ที่ สอง สองพันแปดร้อยครับนะสองพันแปดร้อยส่งถึงบ้านเลย นะครับนี่ ตัวนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมืดนิดนึง โอเค นะครับนี่ เริ่มจะมืดครับ นี่ นี่ครับเอามาฝั่งนี้ดีกว่านะ ผมเอาตะเข็บทองครับตะเข็บทอง นะครับใส่รอบใส่ทั้งคันเลย โอ้ถุงยังไม่ได้เอาออกเลยพี่น้อง ครับตัวนี้ก็ อ่า ตะเข็บทองเหมือนกันนะครับ ข้างใน นี่ใส่ตะ ตะเข็บทองหมดเลยครับ โอ้ยังไม่ได้เอาเบาะออกเด้อ นะใส่ตะเข็บทองหมดเลย ข้างใน ไม่เป็นไร <laughs> โอ้ถุงยังไม่ได้ออก ก็ถือว่า แล้วฟิล์มก็ห้ามเปิด เกียร์ออโต้ครับ ให้ให้ดูทุกอย่างเนาะ ยังไม่ได้เปิดไฟ แล้วก็ นี่ฮะตะเข็บทองหมดเลย เป็นพรม หก ดี เพจไทยแลนด์ครับเพจไทยแลนด์ ถ้าเป็นรถสเปคแคปหรือว่าเก๋งธรรมดาก็ไม่แพงครับ ตัวนี้จับมาที่ สองพันแปดร้อย บาท เก็บเงินปลายทางครับ นะเก็บเงินปลายทาง ก็ถือว่า อ่า ไม่แพงอย่างที่คิดโอ้ ลมนี้ดัดยาก ถุงยังไม่ได้ออกเลยอ่ะ นี่ครับโอเคภายใน ระบบก็ลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค เอาคร่าวๆไปน้อง ก็ ไปใส่ ส่ง LEGENDER มาถึงบ้านนะครับ บ้านชาติเจริญทรัพย์ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ก็เดี๋ยวจะ กดปุ่มนี่ครับ เอ อ้าว ประมาณนี้ ก็ถือว่าเอามาจับแต่งหล่อเหมือนกันพี่น้องแต่งหล่อ อ่ายังไม่เต็มสูบเดี๋ยวต้องใส่ ของยังมาซุ้มครับซุ้มล้อ กันโคลน ตรงนี้ต้องใส่เหมือนกันครับยังไม่มานะครับสั่งศูนย์อยู่ แล้วก็ที่พับกระจกครับนะ พับกระจกเลย จะโดดเด่นก็ที่แม็กครับแม็กนะ แม็กนี่ถือว่าใส่แล้วโหดดีครับนะ โหดดี ก็เอาให้พี่น้องได้ชมกัน สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับนะ แม็กนั้นยี่สิบครับขอบยี่สิบ ส่วน เดี๋ยวจะจับเอาแม็กเก่าคันนี้อาจจะแต่งกันพี่น้องนะ เจ้า VN Turbo ครับ ไม่หนวดฤาษีนี่สวยสวยงามมากครับ แล้วก็มี ซุ้มกาแฟนะครับซุ้มกาแฟ เปิดขายกัน ท่านใดมาก็จะมีให้เยอะครับนะ มีร้านกาแฟ ให้ อ่า สั่งได้นั่งได้สบายๆนะครับ หรือว่า มาที่บ้านชาติเจริญทรัพย์ก็ กินกาแฟนะครับหรือว่าน้ำเย็นๆนี่ครับ อืม ก็ประมาณนี้ดูว่าเดี๋ยวผมจะแต่งอะไรอีกพี่น้องคันนี้ ตัวนี้ผมแต่งหมดที่เจ็ดหมื่นครับนะ ชุดแต่งครบครบเซตเลยอยู่ประมาณเจ็ดหมื่น นะครับเจ็ดหมื่นหน่อยๆ แล้วก็ ส่วนราคารถตัวนี้ก็ อ่าดาวมาสี่แสนนะพี่น้องสี่แสน ส่งเดือนละหมื่นกว่าบาทนะ ส่วนเจ้า VN Turbo ก็จบแล้วครับนะ ตัวนั้นเสร็จตั้งนานยังเหลือเล็กพริกขี้หนูครับ เล็กพริกขี้หนูก็ เล็กสองเดือนเดือนนี้ก็เล็กเดือนหนึ่งครับนะ ดูว่าจะ ก็เลย อยากได้รถที่ วิ่งสะดวกสบายครับพาชาติเจริญทรัพย์ไปทุกที่นะไปหา เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวเจอกันเอ้าแม่ลืมบอกไป งวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อนี่เด้อ เดี๋ยวว่าบ่บอกกันเนี่ย เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ <laughs> เบิ่งเอานะครับ เบิ่งเอา แล้วก็อีกคันหนึ่ง โอ้เลขบ่คือกันเนี่ยปะเนี่ย นี่ครับ อ่ะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง จบด้วย LEGENDER สองจุดสี่ ครับนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ สูบ เทอร์โบ common rail นะ แล้วก็ จะ รีวิวทุก ค่ายทุกรุ่นนะครับ รถขุด แล้วก็รถยนต์ รถ ยานยนต์พาหนะครับ จัดเต็มเลย หรือใครที่อยากกินบิงซูก็แวะมาได้ครับนะ ไม่มีปัญหา อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
ของใครของใครดิโอ้ย